วันนี้นะครับทางด้านวิศวกรรมสถานครับมีการออกข้อเสนอนะครับให้รัฐบาลนั้นทุ่มงบประมาณประมาณ 200,000 ล้านบาทเพื่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครอย่างยั่งยืนครับ นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการงานก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่าวิศวกรรมสถานเสนอแนวคิดป้องกันน้ำท่วมด้วยระบบอุโมงค์ใต้ดินป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพอย่างยั่งยืนในระยะทาง 100 กิโลเมตรภายใต้แนวถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกจากบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงจังหวัดสมุทรปราการ โดยจะปรับด้านบนนะครับเป็นของถนนมอเตอร์เวย์และด้านล่างเป็นทางระบายน้ำที่รับมาจากคลองต่างๆลงสู่ทะเลฝั่งตะวันออกได้โดยสามารถต่อยอดน้ำจากอุโมงค์เพิ่มจากกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและน้ำที่ไหลทิ้งลงทะเลซึ่งก็สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าในอุโมงค์ใต้ดินได้ด้วยครับ สำหรับการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินระยะทาง 100 กิโลเมตรนั้นจะมีความกว้าง 24 เมตรในระดับความลึก 10 เมตรซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการสร้าง 2 ปีงบประมาณ 200,000 ล้านบาทโดยมีข้อดีในการประหยัดการลงทุนโดยไม่ต้องเวนคืนที่ดินอีกทั้งเมื่อสภาพทางกายภาพของผิวดินและเมืองเปลี่ยนไปโดยมีชุมชนกับสิ่งปลูกสร้างที่แออัดทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมและเห็นได้ว่าระบบระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานครนั้นไม่เพียงพอที่จะรับปริมาณน้ำจำนวนมหาศาล ส่วนทางด้านนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าการเสนอสร้างอุโมงค์ยักษ์ของวิศวกรรมสถานสอดคล้องกับแผนการของกรุงเทพที่มีแนวคิดเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งการจะนำระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างไม่เฉพาะน้ำลงไปสู่ระบบใต้ดินก็จะทำให้พื้นที่บนดินนั้นเป็นพื้นที่ปลอดโล่งพร้อมทำให้สภาพแวดล้อมมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ขณะที่วันนี้เนี่ยตัวเลขกำลังจะวิ่งเข้าไปสู่ตัวเลข 70 ล้านคน การใช้ที่ดินก็เปลี่ยนไปนะครับ ด้วยประชากรที่เพิ่มขึ้นด้วยเมืองที่ขยายตัวมากขึ้นเนี่ยอุปสรรคขวางทางน้ำก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นระบบการบริหารจัดการที่หลายเมืองทั่วโลกได้ทำโดยอาศัยอุโมงค์ก็ดี ระบบลำเลียงน้ำอื่นๆก็ดีนะครับผมคิดว่าก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนะครับผมหวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะรองรับระบบได้ถึง100ถึง200 ปีต่อไปในอนาคต แล้วก็ข้อสำคัญเศรษฐกิจที่ทรุดตัวไปในช่วง 3 เดือนจากวิกฤตของน้ำท่วมครั้งใหญ่นี่นะครับ จะฟื้นกลับมาได้นะครับถ้าหากมีการขับเคลื่อนโดยภาครัฐ ทั้งในเรื่องการสร้างสาธารณูปโภคก็ดีทั้งในการที่จะทำให้คนที่อยู่ตามแนวคลองซึ่งอาจจะเป็นชุมชนบุกรุกก็ดีเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ขณะที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เชื่อว่าการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินนั้นเป็นแนวทางใหม่ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจที่สำคัญในอนาคตและถึงเวลาแล้วนะครับที่ประเทศไทยต้องดำเนินการอย่างจริงจังและยั่งยืนเพื่อการพัฒนาประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมของการเป็นฐานการผลิตและการอยู่อาศัยรวมทั้งเป็นฐานการผลิตขนาดใหญ่ที่สำคัญของโลกครับ